นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อยื่นคำร้องขออนุญาตออกนอกประเทศ โดยอ้างว่าได้รับเชิญจากเจ้าผู้ครองนครรัฐกาตาร์ให้เข้าร่วมงานเลี้ยง ที่มีแนวโน้มว่าจะได้พบประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์หารือประเด็นเศรษฐกิจ โดยมีนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมเดินทางไปศาลด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงเย็นวันเดียวกันศาลมีคำสั่งยกคำร้องของนายทักษิณ โดยให้เหตุผลว่าหนังสือเชิญดังกล่าวมีลักษณะเป็นการเชิญส่วนบุคคลมิใช่ในฐานะทางการหรือภารกิจรัฐ ไม่มีรายละเอียดกำหนดการแน่ชัดอีกทั้งช่วงเวลาที่ขอเดินทาง อยู่ใกล้กับวันนัดไต่สวนคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในวันที่ 13 มิถุนายน ซึ่งอาจกระทบต่อกระบวนการพิจารณาคดีได้ ด้านนายวิญญัติ ชาติมนตรีทนายความระบุว่านายทักษิณมีความตั้งใจที่จะเดินทางไปทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติ โดยอาศัยประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจหวังเจรจาเพื่อลดผลกระทบจากนโยบายขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐที่ส่งผลต่อไทย พร้อมตั้งข้อสังเกตต่อแนวปฏิบัติของศาลว่า การยกคำร้องอิงกับการตีความลักษณะส่วนตัวของคำเชิญ และระยะเวลาใกล้วันนัดพิจารณา ทั้งนี้ทนายความเปิดเผยว่ายังไม่มีข้อสรุปว่าจะยื่นคำร้องใหม่ หรือส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเขตอำนาจศาลหรือไม่ พร้อมยืนยันว่านายทักษิณไม่เคยหลบเลี่ยงกระบวนการยุติธรรม และหากศาลมีคำสั่งเรียกให้มาไต่สวน ก็พร้อมให้ความร่วมมือ ในส่วนกรณีคำถามต่อสาธารณชนเกี่ยวกับอาการป่วยของนายทักษิณ ทนายระบุว่ายังไม่มีแพทย์คนใดออกมายืนยันว่าไม่ได้ป่วยจริง พร้อมชี้ว่าการลงโทษแพทย์ที่เกี่ยวข้อง ยังต้องผ่านกระบวนการของแพทยสภา และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก่อน